สวัสดีค่ะ วิถีกระเทยแก่ค่ะ ขออนุญาตมากับทรงผมใหม่นะคะ วันนี้นะคะเพิ่งผ่านปีใหม่มาสองวันนะคะ ก็ตามธรรมเนียมของเรานะคะ ก็คือต้องมาทำบุญนะคะ ไหว้พระกันนะคะ วันนี้เราก็ได้มาไหว้พระ ปกติเราก็จะไหว้พระแบบว่าไหว้พระเก้าวัดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ปีนี้เราเปลี่ยนธีมนิดนึงนะคะ ปีนี้เขาบอกว่าให้มาไหว้พระยืน ปีเราก็จะมาไหว้พระยืนกันในกรุงเทพนะคะไปเริ่มจากวัดนี้วัดแรกนะคะ นี่คือวัดอินทราวิหารนะคะบางขุนพรหมค่ะ
ผ้าผืนใหญ่นะทำบุญห้าร้อยบาทเขียนชื่อนามสกุลเลยนะครับ
อ่า อันนี้คือองค์หลวงพ่อโตนะคะ
ที่จะได้ห่มผ้าผืนใหญ่นะ
วัดอินทร์นะคะ องค์ท่านจะเป็นปางอุ้มบาตรนะคะ ก็สร้างมาตั้งแต่สมัยเอ่อองค์หลวงพ่อโตอยู่นะคะ หลวงพ่อโตอยู่ เพราะท่านสร้างได้ประมาณสักครึ่งองค์ท่านก็มรณภาพนะคะ แล้วก็มีการสร้างกันต่อมาจนเสร็จ <coughs> โอ๊ยตายละ
อ่าลองอ่านดูที่ตู้ไหนผ้าห่ม
เป็นเต็มองค์สวยมากนะคะ
อ่าตู้ดินเลยอ่าเดี๋ยวมาคอยตรงนี้ครับคุณจำเนียนคอยเอี่ยมใช่ไหม
ตอนนี้มาอยู่ในพระอุโบสถนะคะ เธอสวยมาก สวยจริงๆ ด้านข้างจะเป็นภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะคะ น่าจะเป็นเหมือนว่าของหลวงปู่โตพรหมรังสีนะคะ มาจากวัดที่สองนะคะ สีทองอร่ามตาขนาดนี้แน่นอนนะคะ วัดสระเกศนะคะ เน้นอีกรอบนะคะ ภูเขาทองไม่ได้อยู่ในวัดภูเขาทองนะโลกนะคะ อันนี้อยู่วัด ชื่อวัดสระเกศนะคะ ผิดเพี้ยนกันไปจนหมดแล้วนะคะ เขามีชื่อวัดเขานะโลก <laughs> ใจเย็นๆนะคะ คือไปวัดภูเขาทองก็เข้าใจได้แหละ แต่ แต่เขามีชื่อวัดนะลูกนะ นะคะ มีชื่อไปวัดสระเกศนะคะ เข้าใจตรงกันนะ อ่า อยู่ในวัดสระเกศแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในวิหารของพระอัฏฐารสนะคะ หลายคนไม่รู้สิเนาะ มาวัดสระเกศไหว้แต่ภูเขาทองนะคะ ขึ้นภูเขาทองกันดึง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  มีพระยืนที่นี่อยู่ในพระวิหารนะคะ อยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะคะ กราบไหว้กันได้นะ ไม่เคยเข้ามาในนี้เลยอ่ะ เหมือนสร้างขึ้นมาใหม่ไงก็ไม่รู้ แต่สวยมากเลยค่ะ ค่ะคุณ
แต่เท่าที่จะอธิบายให้ท่านทั้งหลาย
เรา ออกกำลังกายกันหน่อยนะคะ
พูดขยายความออกไปในศาสนาได้ข้อคิดต่างๆ
ว่าจะไม่ขึ้นแล้วแต่ก็ อดไม่ได้ขอนิดนึง
ระมัดระวังในเรื่องวาจา ประการที่หนึ่งคือพูดถูกกาละ
ทำซะสวยเชียว
การพูดนั้น
<laughs>
แม้เราจะเป็นคำที่จริงเป็นคำที่ถูกต้องเป็นคำที่ดีแต่ถ้าไม่ถูกกาละก็ใช้ไม่ได้
มีดรายองดรายไอเป็นหมอกควันด้วยนะคุณ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก บางที กำลังมีเรื่องมีราวที่จะต้องพูดกันอยู่เอาเรื่อง บางเรื่องที่ไม่สม
องค์พระบรมสารีริกธาตุแล้วนะคะ นี่อยู่ในด้านในของภูเขาทองนะ ประสบความสำเร็จแล้วค่ะคุณคะ ถึงบนสุดแล้ว วิวสิเธอ สวยจริงๆนะ คือขึ้นมาบนเนี้ยถ่ายมุมไหนก็ดีหมดอะเธอ อ่ะเรียบร้อยค่ะ
ชีวิตของบุตรธิดา
ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะคะ ยังขึ้นภูเขาทองไหวอยู่นะคะ
สามารถ ที่จะชุบเลี้ยงบุตรธิดา
<laughs>
และสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อบุตรธิดา
ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันวัดที่สามนะคะ
มัน
มาถึงวัดโพแล้วค่ะคุณ ก็ โอ๊ยเหนื่อย เปลี่ยนทางเข้านิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ เคยเคยเข้าวัดโพนะ แล้วมันทางเข้ามันเป็นวิหารพระนอนนะคะ ก็ เปลี่ยนเนาะนะคะ มัน นะคะ ทางเข้าตอนนี้ก็จะมาอยู่ ตรงบริเวณที่มันเป็นถนนนะคะ เนี่ยที่มันแบ่งเขตพุทธาวาสกับสังฆาวาสนะคะ นี่มาอยู่ที่ หอพระพุทธโลกนาถนะคะ อยู่ฝั่งตะวันออกนะคะ หรือพูดง่ายก็คืออยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ องค์พระท่านจะหันเข้าไปในพระอุโบสถนะคะ เพราะฉะนั้น เดินเข้ามาแล้วก็เข้ามาในพระอุโบสถก่อนนะคะ จะมีวิหารอยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะ มาเข้าประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ เดินมาในพระอุโบสถนะคะ คือมาไหว้แทบจะทุกปีอะเธอแต่ฉันไม่เข้ามาพระอุโบสถน้อยมากนับครั้งได้ ค่ะ ส่วนมากไหว้พระนอนเสร็จก็จะต่อเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดเครือวัลย์นะคะ ขออภัยนะ เขาปิดวัดนะเธอเข้าไม่ได้ ถ่ายให้ดูได้แค่นี้จริงๆ อยู่ที่วัดสุดท้ายนะคะ คุณนี่คือวัดภูมิรินทร์ราชปักษีนะคะ ในเขต วัดดุสิตดาราม งงๆละสิ เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ วัดวัดดุสิตดารามอะค่ะ มันเป็นการรวมของสามวัดเนาะนะคะ ก็คือวัดน้อยทองอยู่ บริเวณนี้ก็คือวัดเก่านะคะ ชื่อวัดภูมิรินทร์ราชปักษีนะคะ แล้วก็วัดดุสิตดารามอยู่ฝั่งโน้นนะคะ บริเวณนี้มันถูกระเบิดลงนะคะ แล้วก็ เหลือแค่เนี้ย เหลือแค่ตัวองค์พระพระอุโบสถกับพระวิหารนะคะ เหลืออยู่เท่านี้จริงๆนะคะ ก็เลย ต่อมาเนี่ยมันเกิดการรวมสามวัดเนี้ยอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยยังเก็บเหมือนเก็บไว้อยู่นะคะ เป็นโบราณเหมือนโบราณสถานไปเลย และสวยมากจริงๆเธอ มันมีลักษณะแบบ มันมีลักษณะแบบดูดูเธอดูคันทวยนะ คันทวยแบบ แบบรัตนโกสินทร์เนี่ยเนี่ย คือถ้าบูรณะดีๆอะกลับมาเป็นแบบสมบูรณ์นะ มันสวย มันจะสวยมากเลยเธอถึงแม้มันจะดูเล็กไงแต่มันจะสวยมาก ลักษณะ ลักษณะของพระอุโบสถอะเขาทำเป็นรูปเรือเนาะเธอจะเห็นว่ามันเป็นท้องเรือ มันจะเหมือนสมัยอยุธยาเหมือนเวลาเธอไป พระที่นั่งพระที่นั่งสีพระพระศรีสรรเพชญอะ พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทอะเออมันก็จะเป็นรูปเหมือนทองเหมือนเรืออย่างนี้แหละ นะคะ แล้วก็มีลักษณะคันทวยแบบนี้แหละนะคะ เพียงแต่ว่าบนช่อฟ้าใบลากา มันไม่ได้มีแบบเป็นเสาขึ้นไปอีก มันจะมีมันจะมียอดอะถ้าเป็นแบบลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบอยุธยานะคะ ขออนุญาตปิดคลิปการทัวร์วันนี้ตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่า <laughs> เมื่อกี้รีบนะคะ มากินสุกี้กันนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ นะคะ คราวหน้าจะพาไปไหนต่อก็ติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันบ๊ายบายแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ซียาจ้าทุกคน